มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กล้วยด่างแดงอินโด จากหลักแสนเหลือหลักพัน 20 กรกฎาคม 2565 ที่ฟาร์มกล้วยด่างแดงอินโดบริเวณ ถนนวางแหวนรอบในตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งพบว่าฟาร์มดังกล่าวมีการประกาศขายไม้ด่าง โดยเป็นกล้วยแดงอินโดในราคาหลักพันบาทนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเมื่อปีก่อนราคาต่ำๆน่าจะประมาณ 50,000 บาท โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงกลางปี 64 ราคาไม้ด่างต่างๆ มีราคาสูงมาก โดยเฉพาะกล้วยแดงอินโดที่มีการซื้อขายกันราคาถึง 10 ล้านบาทก็มีนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันมาก บางคนถึงกับนำกล้วยด่างใช้เป็นสินสอดด้วยค่ะ นายยุทธการสมเจริญเจ้าของสวนเปิดเผยว่าราคาตอนนี้เป็นโอกาสของนักสะสมเป็นอย่างมาก เพราะว่าตอนที่ซื้อมาเพาะพันธุ์ราคาอยู่ที่ต้นละ 2-3 แสนบาท แต่ราคามีขึ้นมีลงเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยลงมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็มาขึ้นเมื่อช่วงปี 64 แล้วพอโควิดเยอะๆก็ลงมาอีกจนถึงตอนนี้จึงได้ตัดสินใจนำออกมาขาย เพื่อส่งต่อให้คนที่สนใจที่จะไปปลูกประดับร้าน หรือเพื่อสะสมต่อยอด โดยตนเชื่อว่าความนิยมจะกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ประเทศเริ่มจะเปิดการขนส่งสะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับคนต่างจังหวัดที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถาม ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,500 บาท ขนาดความสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตร ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ